เปิดเรื่องมานะครับก็จะอยู่กับเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าเรียวมะนะครับเรียวมะเนี่ยได้อยู่อาศัยในบ้านหลังหนึ่งในป่านะครับซึ่งเขาก็ได้อยู่อาศัยกับสลามจำนวนมากเลยซึ่งสลามแต่ละกองเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะครับเช่นสีม่วงสีเขียวสีฟ้าและสลามแต่ละสีก็จะมีหน้าที่หรือความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยเช่นสีฟ้านะสามารถทำความสะอาดได้และในบ้านของเรียวมะนั้นก็มีรูปปั้นของสามเทพเจ้าอยู่ด้วยนะหลังจากนั้นเรียวมะเนี่ยก็ได้เดินออกไปข้างนอกแหละครับแต่พอเดินอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้ไปเจอเข้าพวกทหารเข้าแหละครับซึ่งก็ได้มีหนึ่งคนในนั้นนะกำลังนอนบาดเจ็บอยู่ส่วนเพื่อนทหารเนี่ยก็ได้ยืนดูกันใหญ่เลยเพราะอยากให้เพื่อนตายหยอกหยอกเพื่อนทหารเนี่ยก็อยากจะช่วยแหละครับแต่พลังเวทรักษาของพวกทหารนั้นหมดแล้วซึ่งด้วยความหวังดีของเรียวมานั้นก็ได้ให้ยารักษากับพวกทหารไปแหละครับแต่พวกทหารนั้นก็ไม่ได้เชื่อใจเรียวมาหรอกครับจึงได้เช็คว่าในยานั้นมีพิษอยู่หรือเปล่าหลังจากนั้นผลสรุปเนี่ยในยาก็ไม่มีพิษหรอกครับทหารเลยได้ใช้ยาป้อนให้กับคนที่บาดเจ็บอยู่ผลของยานั้นก็ได้ทำให้คนที่บาดเจ็บนั้นอาการดีขึ้นแหละครับเสร็จแล้วเรียวมะเนี่ยก็ได้ชวนพวกทหารนั้นไปพักที่บ้านของเขาแหละครับแต่ระหว่างทางที่เดินอยู่นั้นก็ได้เจอเข้ากับสลามตัวสีเขียวแหละครับทหารมันก็ได้เข้าที่ไปโจมตีสลามแหละครับแต่เรียวมะนั้นก็ได้บอกกับพวกทหารแหละครับว่าสลามนั้นเป็นมอนอสูรรับใช้ของเรียวมะเองหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินกันไปต่อแหละครับเรียวมะเนี่ยก็ได้รู้สึกนะครับว่าไอ้หัวเหลืองนี่เนี่ยมันต้องเป็นพวกคนชั้นสูงแน่เลยแล้วก็ได้ถึงที่บ้านของเรียวมะนะครับซึ่งบ้านของเรียวมะนั้นก็ถูกซ่อนด้วยเวทของเรียวมะแหละครับหลังจากที่ทหารได้เข้ามาในบ้านแหละครับไอ้พวกทหารเนี่ยก็ได้คิดในใจแหละครับว่าเด็กตัวกระจิ๋วเนี่ยทำไมสามารถปรุงยาใช้เวทได้หลายอย่างแถมยังอยู่คนเดียวอีกมึงจะโหดเกินไปไหมเสร็จแล้วไอ้พวกทหารเนี่ยก็ได้แนะนำตัวให้กับเรียวมะแหละครับไอ้หัวเหลืองมันก็ได้บอกแหละครับว่ามันชื่อไรฮาร์ดจามินเป็นหัวหน้าของตระกูลหัวหน้าจามินเรียวมาที่ได้ยินก็ได้ตกใจใหญ่แหละครับส่วนทหารคนอื่นนั้นขี้เกียจแนะนำข้ามมันไปเสร็จแล้วทหารก็ได้บอกกับเรียวมาไปแหละครับว่าพวกเขาได้เจอเข้ากับหมียักษ์ตัวหนึ่งแต่พวกเขาก็ได้จัดการมันได้แต่ม้าของพวกเขาได้ตกใจจึงทำให้วิ่งหนีไปจึงทำให้ทหารนั้นต้องเดินไปที่เมืองแต่ก็ได้เจอเข้ากับเรียวมาพอดีเสร็จแล้วทหารก็ได้ถามกับเรียวมาไปอีกครับว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่และแถมยังใช้เวทได้หลากหลายอีกเรียวมาก็ได้ตอบกลับไปแหละครับว่าคุณปู่ของเขานั้นสอนเขามาเพราะอดีตคุณปู่นั้นเคยเป็นนักผจญภัยมาก่อนแต่เขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสามปีก่อนเสร็จแล้วไอ้ทหารหน้าเคสเนี่ยมันก็ได้ยื่นลูกแก้วมาละครับซึ่งลูกแก้วนี้มันมีความสามารถในการเช็คสถานะหรือค่าพลังและข้อมูลของแต่ละคนได้หลังจากนั้นเรียวมาก็ได้แตะไปละครับซึ่งไอ้ทหารหนุ่มหน้าเคสเนี่ยมันก็ได้ตกใจกับค่าสถานะของเรียวมะนะครับแล้วเรียวมะก็ได้ถามกันครับว่ามีอะไรหรอแต่ไอ้ทหารหน้าเคสนั้นมันก็ตอบเปล่าไปละครับเสร็จแล้วเรียวมะก็ได้เดินออกไปละครับไอ้ทหารหน้าเคสมันก็ได้บอกกับทหารคนอื่นครับว่าดูสิดูค่าสถานะ skill ของไอเด็กนี่มันถือว่าดีเลยนะไอหัวเหลืองจามิวเนี่ยก็ได้สนใจในตัวเรียวมะขึ้นมาละครับหลังจากนั้นก็ได้ตัดไปในตอนที่พวกทหารนั้นกลับไปละครับเรียวมะก็ได้คิดในใจละครับว่ารู้สึกผิดจังเลยที่โกหกพวกทหารไปคนที่ตายเมื่อสามปีก่อนนั้นไม่ใช่คุณปู่หรอกแต่เป็นตัวเรียวมะเองต่างหากซึ่งสามปีที่แล้วเรียวมะนั้นเป็นพนักงานออฟฟิศที่ทำงานหนักเป็นอย่างมากแถมยังมีหัวหน้าที่เอาแต่ใจอีกวันหนึ่งเรียวมะได้ตื่นขึ้นมาครับแล้วก็ได้พบกับพระเจ้าสามคนละครับซึ่งก็เป็นพระเจ้าที่เป็นรูปปั้นในบ้านของเรียวมะนั่นเองพระเจ้าก็ได้บอกกับเรียวมะนะครับว่าเรียวมะนั้นตายไปแล้วแต่ดูท่าทีของเรียวมะนั้นก็รู้สึกเฉยๆละครับจึงทำให้พระเจ้านั้นงงเป็นอย่างมากและก็ได้ประทับใจในตัวของเรียวมะละครับก็เพราะว่าปกติคนที่มานั้นก็จะแบบเป็นพวกโวยวายกันทั้งหมดเสร็จแล้วพระเจ้าก็ได้แนะนำตัวให้กับเรียวมะฟังนะครับ เรียวมะก็ได้ถามกับพระเจ้าไปนะครับว่าสาเหตุที่เขาตายนั้นคืออะไร พระเจ้าก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าเรียวมะนั้นตอนนอนได้เกิดอาการจามเป็นสี่ครั้ง ซึ่งในการจามทั้งสี่ก็ได้ทำให้หมอนขยับ แล้วหัวเรียวมะนั้นก็ได้หล่นไปกระแทกกับพื้น จึงทำให้เส้นเลือดในสมองนั้นแตก เรียวมะที่ได้ยินก็ตกใจใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าทำไมการตายของเขามันทุเรศจัง ปกติโดนขวดเหล้าฟาดยังไม่เห็นถึงกับตายเลย เสร็จแล้วพระเจ้าก็ได้บอกกับเรียวมานะครับว่าจะส่งเรียวมานั้นไปเกิดใหม่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งจะเกิดเป็นในเด็กอายุ แปด ขวบ ซึ่งโลกนี้ก็สามารถใช้เวทมนต์ได้ และพระเจ้าก็ได้ให้พลังกับพระเอกมาละครับ ซึ่งพลังที่พระเอกนั้นได้มาก็คือพลังเวทที่สามารถใช้ได้ทุกประเภท และพระเอกนั้นที่ได้ก่อเรื่องคุณปู่มาก็เพราะว่าพระเจ้านั้นห้ามให้พระเอกนั้นบอกกับคนอื่นว่ามาจากอีกโลกหนึ่งพอได้คุยเสร็จพระเจ้าก็ได้ส่งเรียวมาไปแล้วครับ หลังจากนั้นเรียวมาก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วครับ พร้อมกับคู่มือในการใช้ skill หรือใช้เวทต่างๆ พออ่านเสร็จปุ๊บได้ไม่นาน ก็ได้มีมอนสลามเดินมาใกล้ๆแหละครับ เรียวมะก็ได้เข้าไปหาครับ แต่ยังดูไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ เรียวมะเลยอ่านวิธีใช้เวทฝึกมอนในหนังสือละครับ ด้วยความ โอ พี ของเรียวมะนั้น ก็ได้อ่านแป๊บเดียวก็ได้เข้าใจละครับ เรียวมะก็ได้ใช้เวทกับมอนสลามนะครับ จึงทำให้มอนสลามนั้นเชื่อง หลังจากนั้นเรียวมะก็ได้รู้สึกคลั่งไคล้ในสลามละครับ จึงเป็นที่มาของสลามจำนวนเยอะ ตัดกลับมาปัจจุบันนะครับ หลังจากผ่านไปได้สองอาทิตย์ พวกทหารก็ได้กลับเข้ามาเยี่ยมเรียวมะอีกครั้ง ถัดมาใน อี พี สองนะครับ ซึ่งคราวนี้ไลฮาร์ดก็ได้พาพ่อของเขาแล้วก็ภรรยากับลูกมาด้วย เรียวมะที่เห็นลูกของไลฮาร์ดเนี่ยก็มีแอบหน้าแดงอยู่นะ เสร็จแล้วเรียวมะก็ได้สั่งให้สลามนั้นรวมตัวกัน จึงเกิดเป็นบิ๊กสลาม พวกตระกูลจามินก็ได้ตกใจกันใหญ่เลยครับว่าเรียวมะนั้นทำได้ไง ก็เพราะว่าไม่เคยมีใครสามารถฝึกบิ๊กสลามได้เลย หรือทำพันธสัญญากับบิ๊กสลามได้เลย แล้วก็ได้ตัดเข้ามาข้างในบ้านของเรียวมะนะครับ ไลฮาร์ดก็ได้เอานาฬิกาทองมาให้กับเรียวมะนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนในการช่วยเหลือในวันนั้น และอีกสาเหตุหนึ่งที่เขามานั้นก็เพราะว่าลูกสาวของไลฮาร์ดนั้นที่มีชื่อว่าเอลิเลียนั้นก็อยากที่จะมาลองจับสลามดู แต่เอลิเลียก็ได้บอกกับเรียวมะไปแหละครับว่าเธอนั้นไม่เคยเห็นสลามสีฟ้ากับสีน้ำตาลมาก่อนเลย จึงทำให้เรียวมานั้นได้บอกความสามารถของสลามสีฟ้ากับสลามน้ำตาลไปแล้วครับ ซึ่งสลามสีน้ำตาลหรือ Scavenger Slime มันมีความสามารถในการกำจัดกลิ่นได้ และสิ่งที่พวกเขากินไปมันสามารถทำออกมาเป็นปุ๋ยได้ ส่วนสีฟ้าหรือ Cleaner Slime เก่งในเรื่องการทำความสะอาด และก็ได้บอกอีกครับว่าสลามพวกนี้จะไม่ทำร้ายคนหรือกินคนยกเว้นแต่ถ้าออกคำสั่ง เสร็จแล้วเอลิเลียที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้บอกกับเรียวมาไปแล้วครับว่าเขาน่ะอยากลองจับสลามสีฟ้าดู เรียวมาที่ได้ยินเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยอยากจะบอกวิธีการเรียกสลามสีฟ้าออกมาเลย เงื่อนไขในการเรียกสลามสีฟ้าออกมานั้นก็คือต้องไปอาบน้ำแล้วเอาน้ำเหงื่อใครออกมาเพื่อที่จะล่อให้สลามสีฟ้านั้นโผล่มา เอลิเลียที่ได้ฟังตอนแรกก็รู้สึกยังไงไงอยู่ แต่ด้วยความพยายามของเธอนั้นที่อยากจะจับก็เลยทำตามวิธีของเรียวมะนะครับ แล้วก็ได้เข้าป่าไป หลังจากนั้นเอลิเลียก็ได้ออกมานะพร้อมกับได้สลามสีฟ้ามาด้วย เสร็จแล้วพวกจามินที่สนใจในตัวของเรียวมะนั้นก็ได้ชวนเรียวมะนั้นร่วมเดินทางไปกับพวกเขาด้วย ซึ่งในตอนแรกเรียวมะก็ได้กระไรกระไรอยู่ แต่สุดท้ายเรียวมะก็ได้ตอบตกลงที่จะไปด้วย หลังจากนั้นไลฮาร์ดก็ได้บอกกับเรียวมะนะครับว่าให้ไปได้ของแล้วก็เอาไปฝากไว้ใน item box ของพ่อบ้านของเขา แต่ด้วยความที่เรียวมานั้นสามารถใช้ได้ทุกเวทและได้ทุกประเภท ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรฉันมี item box เก็บของฉันอยู่แล้ว ทุกคนก็ได้งงเข้าไปอีกแล้วครับว่าทำไมเด็กนี่มันโหดจังวะ เสร็จแล้วเรียวมาก็ได้ไปกล่าวลาที่รูปปั้นพระเจ้านะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ออกเดินทางกันละครับ เอลิเลียก็ได้ถามกับเรียวมานะครับว่าเรียวมานั้นสามารถใช้ได้ทุกเวทหรอ เรียวมาก็ได้ตอบว่าใช่นะครับ เสร็จแล้วเรียวมาก็ได้บอกเลยครับว่าตัวเรียวมานั้นก็ยังเล่นแร่แปรธาตุอีกด้วย พ่อของไลฮาร์ดก็บอกครับว่าเดี๋ยวนี้น้อยคนยิ่งนักที่สนใจในการเล่นแร่แปรธาตุ แล้วเอลิเลียก็ได้ถามกับเรียวมานะครับว่าเรียวมานั้นเล่นแร่แปรธาตุแบบไหนหรอ เรียวมาก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าเกี่ยวกับการสกัดพิษ หลังจากนั้นพอเรียวมานั้นได้พูดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยทุกคนก็จะเอ่ยปากชมเขานะครับ คือแบบได้ buff มาเยอะเกิน จึงทำให้เรียวมานั้นรู้สึกว่าต้องทำตัวให้เป็นปกติแล้วดูกลมกลืนกับมากกว่านี้ และระหว่างเดินทางอยู่นั้นก็ได้มีฝนตกหนักละครับ จึงทำให้ดินนั้นถล่มลงมาปิดทางเดินทางของพวกเรียวมาครับ หลังจากนั้นเรียวมาก็ได้ลงมาช่วยละครับ แล้วก็ได้ใช้เวทกลางเรียกันฝนให้กับพวกเหล่าทหารนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ไล่เวทใส่กับดินละครับ และด้วยความ โอ พี ของเรียวมานั้น พอไม่ทันไรเนี่ยก็ได้ทำให้ทางนั้นกลับมาใช้ได้เป็นแบบปกตินะครับ หลังจากนั้นเอลิเซ่ที่เป็นภรรยาของไลฮานั้นก็ได้ให้รางวัลกับเรียวมาไปละครับ โดยการให้เรียวมานั้นซุกไปที่หนมนมอันนุ่มนิ่มของเขา และ อี พี สอง ก็ได้จบลง เปิดมาใน อี พี สาม นะครับ พวกเรียวมาเนี่ยได้มาถึงให้เมืองแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป้าหมายของพวกตระกูลจามินนั้นก็มาเพื่อที่จะมาหาเหมืองขุดแร่ล่ะครับ เสร็จแล้วเรียวมาเนี่ยก็ได้ไปที่ใจกลางโบสถ์ล่ะครับ เพื่อที่ไปทำ board status หรือข้อมูลส่วนตัวทำนองแบบบัตรประชาชนล่ะครับ หลังจากนั้นเรียวมาเนี่ยลืมตามาอีกทีก็ได้ไปพบกับพระเจ้าซะงั้นด้วยความอินดี้ของเรียวมานั้นก็ได้ถามพระเจ้าไปเลยครับว่าผมตายแล้วงั้นเหรอ พระเจ้าก็ได้ตอบเปล่าไปละครับ แล้วก็ได้บอกเลยครับว่าพระเจ้านั้นได้แค่ดึงจิตมา และด้วยเรียวมานั้นได้ทำการสวดให้กับพระเจ้าในทุกๆวัน จึงทำให้มี skill เทพพยากรณ์เลยทำให้ตัวเรียวมานั้นกับพระเจ้านั้นได้เจอกัน หลังจากนั้นพระเจ้าหนวดสีขาวเนี่ยก็ได้เอ่ยปากชมเรียวมาไปละครับว่าตัวเรียวมานั้นโก้จริงๆสำหรับการพัฒนาสีฟ้ากับสีน้ำตาลขึ้นมา โดยเดิมแล้วพระเจ้าหนวดสีขาวเนี่ยก็เป็นคนสร้างสลามขึ้นมาละครับ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีผู้พัฒนาทำให้มันแบบมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอีกได้ เสร็จแล้วพระเจ้าก็ได้บอกอีกครับว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเรียวมานั้นจะได้เจอกับพวกตระกูลจามิน ก็เพราะว่าก่อนหน้าที่เรียวมานั้นจะมา ก็ได้มีเด็กสาวที่มาจากโลกเดิมกับเรียวมานั้นมาด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้พบรักกับตระกูลจามิน ซึ่งเธอเนี่ยก็คือบรรพบุรุษของตระกูลจามิลล่ะครับ แล้วเธอก็ยังมีพรสวรรค์เกี่ยวกับการใช้เวทฝึกสัตว์ด้วย จึงทำให้หลังจากนั้นพระเจ้าก็เลยให้พรกับตระกูลจามินไปละครับ โดยให้ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ชำนาญในการฝึกสัตว์ ซึ่งดูท่าทางนั้นเอเลียนั้นก็น่าจะมีพรสวรรค์ที่สืบทอดมาอย่างสูงเลย หลังจากนั้นทั้งสี่ก็ได้คุยไปได้สักพักหนึ่งละครับ พระเจ้าก็ได้ส่งตัวเรียวมานั้นกลับไป เรียวมะได้ทำข้อมูลเสร็จแล้วพ่อของไลฮาร์ดในฐานะผู้ใหญ่ก็ได้แนะนำเรียวมะละครับว่าด้วยความที่มีพลังเยอะก็ระวังตัวหน่อยละกัน อาจจะมีผู้ที่ไม่หวังดีมาหลอกใช้พลังไปในทางที่ผิดก็ได้ แล้วพ่อของไลฮาร์ดก็ได้แนะนำให้เรียวมานั้นไปเลื่อน rank ให้เหมาะกับพลังของเขาด้วย เสร็จแล้วเอเลียเนี่ยก็ได้ถามกับเรียวมะไปแล้วครับว่าค่าพลังเวทของเรียวมานั้นอยู่ที่เท่าไหร่ เรียวมะก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าค่าพลังเวทของเขาน่ะตอนนี้อยู่ที่ประมาณแสนเก้ากว่าๆซึ่งเรียวมานั้นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับผลเสียของค่าพลังเวทเยอะสักเท่าไหร่พ่อบ้านก็ได้บอกไปแล้วครับว่าผลข้างเคียงหรือผลเสียนั้นตัวผู้ใช้เวทจะควบคุมยาก เสร็จแล้วเอเลียเนี่ยก็ได้บอกค่าพลังกับเรียวมะไปแล้วครับว่าค่าพลังของเธอนั้นอยู่ที่สองแสนหลังจากที่เรียวมานั้นได้ยินก็ทำให้เรียวมานั้นอึ้งไปเลยเพราะว่าค่าพลังเยอะกว่าเรียวมาซะอีก แต่เอเลียก็ได้บอกต่อนะครับว่า แต่เขาน่ะยังใช้เวทไม่ค่อยเก่งเลย แต่กลับมองดูเรียวมาที่อยู่รุ่นเดียวกันกลับใช้มันได้เก่ง เอเลียจึงขอคำแนะนำจากเรียวมาในการฝึกในการใช้เวทให้เก่งๆ เรียวมาก็ได้แนะนำไปนะครับว่าให้ลองใช้เวลาเล่นกับเวทให้มันบ่อยๆ แต่คุณจามินที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับยืนอึ้งไปเลยครับว่าเพราะว่าไม่คิดเลยว่าวิธีนี้สามารถใช้ในการฝึกได้ หลังจากนั้นเรียวมาเนี่ยก็ได้ไปสมัครเข้ากิลด์ผจญภัยละครับเพื่อที่จะไปเก็บ rank นะนะ ซึ่งก่อนที่เขาจะเข้าเนี่ยเรียวมานั้นก็ได้ทำการทดสอบกับหัวหน้ากิลด์ละครับ ซึ่งหัวหน้ากิลด์เนี่ยก็ได้ให้เรียวมานั้นยิงห้าลูกธนูโดยโดนห้าเป้าก็คือแบบห้ามพลาดเลยอะแต่ด้วยความที่เรียวมานั้นมี skill พระเอกก็ได้โชว์ step ยิงแบบรัวๆแล้วมันก็เข้าเป้าหมดเลยคือแม่งโหดเกินเสร็จแล้วหัวหน้ากิลด์เนี่ยก็ได้ให้เรียวมานั้นทดสอบยิงอีกรอบละครับแต่ครั้งนี้เป้านั้นจะขยับแล้วก็ไม่ต้องพูดต่อละครับผลนั้นเรียวมานั้นก็ได้ยิงเข้าทุกเป้าอีกตามเคย จึงทำให้ตระกูลจามินนั้นร้องตะโกนเช็ดโคกกันมาเลยทีเดียว และหัวหน้ากิลด์เนี่ยก็ได้ปามีดใส่ข้างหลังตอนที่เรียวมานั้นเผลออยู่ล่ะครับ แต่เรียวมานั้นก็ไหวพริบดีเหลือเกิน จึงทำให้เรียวมานั้นได้จับมีดแล้วปากลับไปล่ะครับ แล้วเรียวมานั้นก็ได้ใช้เวทีไปโจมตีเขาล่ะครับ แต่หัวหน้ากิลด์นั้นมันก็ได้บอกครับว่าการทดสอบนั้นจบลงแล้ว จากนั้นหัวหน้ากิลด์เนี่ยก็ได้รับเรียวมาเข้าล่ะครับ ซึ่ง rank ทักษะของเรียวมานั้นก็อยู่ใน rank E แต่หัวหน้ากิลด์ก็ได้ให้เรียวมานั้นเริ่มจาก rank G หลังจากที่เข้ากิลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วเรียวมาเนี่ยก็ได้ไปรับงานละครับ ซึ่งงานแรกที่เขาได้เลือกก็คือไปทำความสะอาดบ้าน ก็เพราะว่าเรียวมานั้นจะได้ใช้ประสิทธิภาพของสลามของเขาล่ะครับ หลังจากนั้นเรียวมาเนี่ยก็ได้ไปถึงที่บ้านหลังนั้นนะครับ ซึ่งแล้วก็ได้มีคนนะเปิดประตูออกมานะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่ามิยะนะครับ มิยะเนี่ยก็ได้ดีใจมากเลยครับที่จะมีคนมาทำความสะอาดให้เขาเสร็จแล้วมิยะเนี่ยก็ได้พาเรียวมานั้นไปที่ห้องที่ทำความสะอาดละครับเรียวมะก็ได้ใช้พวกสลามของเขานะครับทำเพียงได้ไม่นานพวกสลามเนี่ยก็ได้ทำความสะอาดเสร็จอย่างเรียบร้อยมิยะที่ได้เห็นก็ได้กล่าวขอบคุณเรียวมะใหญ่เลย หลังจากนั้นเรียวมะก็ได้ไปรายงานภารกิจของเขาให้กับหัวหน้ากิลด์ฟังละครับ เสร็จแล้วหัวหน้ากิลด์เนี่ยก็ได้กล่าวชมเชยเรียวมะไปละครับ แต่แล้วหัวหน้ากิลด์ก็ได้มอบคำสั่งของเรียวมะนั้นให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำในเมืองละครับเพราะว่ามันสกปรกมากก็เลยต้องใช้ฝีมือของเรียวมะซะหน่อย ซึ่งเรียวมะเนี่ยก็ได้ทำจนโต้รุ่งเลยนะครับกว่าจะเสร็จพระเอกเราเนี่ยแม่งช่างขยันซะเหลือเกิน ซึ่งในผลงานครั้งนี้ก็ทำให้เรียวมานั้นเลื่อน rank ไป rank E เลยนะ หลังจากนั้นเรียวมะเนี่ยก็ได้เดินกลับไปที่พักแล้วครับ ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยก็ได้ขึ้นพอดีเลย แล้วภาพในหัวเรียวมานั้นก็ได้ flashback ไปในแต่ก่อนละครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำงานจนเช้าทุกที พอกลับมาก็ได้มีคุณแม่ของเขานั่งรออยู่ แต่หลังจากที่แม่ของเขานั้นจากไปก็ไม่มีภาพนั้นอีกเลย เรียวมะเนี่ยก็ได้รู้สึกเสียใจนิดๆล่ะครับ แต่พอได้กลับไปถึงที่พักแล้วก็ได้เห็นหลั่งน้ำตามาล่ะครับ ก็เพราะว่าพวกตระกูลจามินนั้นได้มายืนรอรับเขา แล้วก็ได้มีหนุ่มๆของเอลิเซ่นั้นมาที่หน้าของเรียวมะอีกตามเคย แล้วเอเลียก็ได้จับมือเรียวมะอีกด้วยทำให้กูเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างแท้จริงเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วทุกๆคนเนี่ยก็ได้มากินข้าวร่วมกันล่ะครับ แต่ในระหว่างกินข้าวอยู่นั้น เอเลียก็ได้ขอให้เรียวมานั้นช่วยสอนเวทให้กับตัวเอเลียหน่อย ซึ่งเรียวมานั้นก็ได้ตกลงที่จะสอนเอเลียไปล่ะครับ แล้วก็ได้ตัดมาในตอนสอนนะครับ เรียวมาก็ได้สอนอะไรหลายอย่างให้กับเอเลีย ซึ่งเอเลียนั้นก็ได้ฟังแล้วก็พอเข้าใจแหละครับ แล้วเอเลียก็ได้ฝึกมันอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นไอ้ทหารนาเคสเนี่ยก็ได้เดินมาหากับเรียวมาครับ แล้วก็ได้บอกกับเรียวมานะครับว่า จะสอนเวทที่ใช้โจมตีกับเวทป้องกันให้ซึ่งไอ้ทหารหน้าเคสเนี่ยมันก็ได้สอนเวทหลายรูปแบบให้กับเรียวมะนะครับแต่ด้วยความที่ของเรียวมานั้นพอแค่เห็นแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้สามารถใช้เวทพวกนั้นได้เลย แล้วหลังจากนั้นที่เรียวมานั้นใช้เวทของไอ้ทหารหน้าเคสนั้นเสร็จพ่อบ้านของจามินเนี่ยก็ได้เดินมาหากับเรียวมาแล้วครับแล้วก็ได้บอกเรียวมานะครับว่าจะสอนเวทมิติให้พ่อบ้านก็ได้สอนเวทเคลื่อนย้ายให้นะครับแต่เรียวมานั้นก็สามารถทำได้อีก ซึ่งพ่อบ้านก็ได้สอนอีกเวทละครับซึ่งก็จะเป็นเวทที่มีระดับขึ้นไปอีกนะซึ่งก็เป็นเวทที่สามารถเก็บของหรือสิ่งอื่นๆไว้ในอีกมิติหนึ่งได้ ซึ่งเวทนี้ก็ทำให้เรียวมานั้นต้องฝึกจนเย็นแหละครับจนกว่าเรียวมานั้นจะทำได้ ตัดไปในวันรุ่งขึ้นนะครับพวกเรียวมาเนี่ยได้มาที่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งนะเพื่อที่จะไปดูมอนอาสูและฝึกทักษะ skill ของพวกเรียวมาด้วย พอไปถึงทุกคนเนี่ยก็ได้เข้าไปแล้วครับก็ได้เจอกับมอนตั๊กแตนนะ ซึ่งเอเรียก็ได้ใช้เวทของเขาจัดการมันไปได้อะครับ แต่มันก็ยังมีอีกเรียวมาก็ได้เข้าไปต่อสู้นะครับ ด้วยความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วของเรียวมานั้น ก็ได้จัดการพวกแบบมันแบบ easy เลยนะ และหลังจากนั้นพวกเรียวมาก็ได้เดินกันไปต่อนะครับ และเอเลียก็ได้เจอกับเมทัลสลามนะครับ ซึ่งเอเลียก็ได้จับเมทัลสลามมา แต่เอเลียนั้นก็ได้ให้เมทัลสลามนั้นให้กับเรียวมะนะครับเพื่อที่เป็นการขอบคุณที่เรียวมะนั้นสอนใช้เวทให้กับเอเลีย ซึ่งเรียวมะนั้นก็ได้ดีใจใหญ่เลยนะ แล้วเรียวมานั้นก็ได้ทำพันธสัญญากับเนเธอร์สลามนะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ออกมาแล้วครับ แล้วเรียวมาก็ได้ไปสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับ นั่นก็คือเศษดินและเศษเหล็กนะครับ แล้วเรียวมะก็ได้ใช้ความสามารถการเล่นแร่แปรธาตุของเขานะครับ ก็ได้แปรเหล็กนั้นเป็นก้อนละครับ ซึ่งพ่อของไลฮาร์ดเนี่ยก็ได้พาเรียวมานั้นไปแนะนำให้กับลุงที่ชื่อว่าเซอร์เกย์นะครับ เซอร์เกย์เนี่ยก็ได้เป็นเจ้าของบริษัทขายของนะครับ ซึ่งพ่อของไลฮาร์ดนั้นก็แนะนำให้เรียวมานั้นเอาของที่ตัวเองนั้นแปลมาให้ฝากขายกับเซอร์เกย์นะครับ เสร็จแล้วเรียวมาเนี่ยก็ได้ทำภารกิจใหม่นะครับ ซึ่งเรียวมานั้นก็ต้องไปกับตี้ผจญภัยทั้งหมดเลย เพื่อที่จะไปจัดการมอนอาสูรในเหมืองร้าง แต่ไปในตอนไปถึงนะครับ ก่อนที่จะเข้าหัวหน้ากิวก็ได้บอกว่าครับว่าในเมืองนี้ก็จะมีมอนตั๊กแตนกับมอนค้างคาว หลังจากนั้นเรียวมะก็ได้เดินเข้าไปละครับ ซึ่งตอนที่เดินอยู่นั้นพวกนักผจญภัยก็ได้ถามกับเรียวมะละครับว่าเรียวมะนั้นมีสลามกี่ตัว ซึ่งเรียวมะก็ได้ตอบกลับไปละครับว่ามีอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าตัว จึงทำให้นักผจญภัยนั้นถึงกับงงแดกไปเลยนะนี่มันเทพแห่งสลามจริงๆอะนะ แล้วพวกเรียวมานั้นก็ได้เดินไปถึงที่ถ้ำค้างคาวแหละครับ ซึ่งด้วยความเทพของเรียวมานั้น และด้วยความฉลาดของเรียวมานั้น เรียวมาก็ได้ใช้เวททำให้เกิดเสียงอย่างดังนะครับ เพื่อที่จะจัดการค้างคาวก็เพราะว่าค้างคาวนั้นแพ้เสียง ซึ่งเรียวมาได้ใช้เวทเพียงครั้งเดียวก็ทำให้ค้างคาวนั้นแม่งตายห่าหมดเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเรียวมาก็ได้เดินออกมาข้างนอกแหละครับ แต่หัวหน้ากิลก็ได้บอกพวกเรียวมาแหละครับว่าให้พวกเรียวมานั้นกลับเข้าไปใหม่ เพราะว่าได้มีคนบอกว่ามีพวกกอบลินอยู่ในอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย หลังจากนั้นพวกนักผจญภัยเนี่ยก็ได้เข้าไปหาพวกกอบลินแหละครับ ซึ่งพอพวกนักผจญภัยนั้นไปสู้นะ สู้ไปสู้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าพวกนักผจญภัยเนี่ยจะสู้ไม่ค่อยไหวนะครับ ก็เลยต้องถึงตาพระเอกนั้นออกโรงซะแล้ว เรียวมาก็ได้เรียกพวกสลามนะ เป็นกองทัพสลามของเขานั้นออกมา แล้วเรียวมานั้นก็ได้ใช้เวทของเขาละครับ จึงทำให้พวกเรียวมานั้นจัดการกอบลินในภายในพริบตาเลยนะ เสร็จแล้วทุกคนเนี่ยก็ได้กลับกันเลยครับ เรียวมาก็ได้คิดในใจแล้วครับว่าหลังจากที่จามินชวนเขานะออกมาผจญภัย เรียวมะนั้นก็ได้เจอแต่สิ่งดีๆนะ หลังจากที่ได้ไปเจอกับพวกจามินในป่าตอนนั้นก็ทำให้ชีวิตวันๆที่เดินเล่นอยู่ในป่ากับสลามน้ำเปลี่ยนไปอย่างมากเลย แล้วภาพก็ได้ตัดไปในที่พักนะครับเรียวมะก็ได้คุยกับพวกจามินครับเรียวมะนั้นก็ได้บอกกับพวกจามินไปแล้วครับว่าเรียวมะนั้นอยากลองไปทำสิ่งที่เขาอยากลองทำดูนั่นก็คือเปิดร้านซักรีดดูเพราะว่าจะได้หาเงินเลี้ยงตัวเองได้ พวกจามินที่ได้ฟังไปฟังมาเนี่ยก็ได้เข้าใจในตัวเรียวมะนะครับก็เพราะว่าก็จะได้ใกล้ถึงวันที่พวกเรียวมานั้นกับจามินนั้นจะได้จากกันแล้ว แต่พวกจามินก็ได้ตั้งเงื่อนไขไว้แล้วครับสำหรับตอนที่เรียวมะกับจามินนั้นจากกัน คือ หนึ่ง ต้องส่งจดหมายมาหาพวกเขาอยู่เป็นประจำ สอง มาเยี่ยมพวกเขาอยู่เสมอ สาม ถ้าอยากได้อะไรก็ควรบอก ตัดมาที่เอเลียนะครับว่าที่เมียในอนาคตอะนะดูท่าทางเธอแล้วเนี่ยก็น่าจะเศร้าอยู่พอสมควรเลย เธอเลยบอกเงื่อนไขข้อที่สี่กับเรียวมะไปแล้วครับว่า ถ้าเธอนั้นได้เข้าโรงเรียนในเมือง ก็มาเยี่ยมเธอด้วยนะ เออ ซึ่งความคิดของเรียวมานั้นที่อยากจะเปิดร้านซักรีดนั้นก็มาจากมิยะนะครับ ซึ่งในตอนที่ไปสู้กับพวกกอบบิน คลีนเนอร์สลามได้ทำการล้างคราบของพวกกอบบินอย่างสะอาดเลย มิยะเลยก็บอกกับเรียวมะไปนะครับว่าถ้าลองเปิดร้านซักรีดดูอาจจะรุ่งก็ได้ ก็เพราะว่าคราบของกอบบินนั้นล้างออกได้ยากมากเลย หลังจากนั้นพอไลฮานเนี่ยก็ได้บอกกับเรียวมะไปแล้วครับว่าให้ลองไปหาเซอร์เกดู แล้วลองปรึกษาเรื่องนี้กับเซอร์เกฟัง แล้วเรียวมานั้นก็ได้ไปเล่าให้กับเซอร์เกฟังละครับซึ่งเซอร์เกนั้นก็ได้บอกให้เรียวมานั้นไปหาป้าคนหนึ่ง ซึ่งเรียวมากับเซอร์เกนั้นก็ได้ไปหานะ ป้าคนนี้ก็เป็นหัวหน้ากิลด์การค้าขายของเมืองนี้ เรียวมานั้นก็ได้เล่าเรื่องร้านที่เขาจะเปิดให้กับป้าฟังนะ ซึ่งป้าเขาเนี่ยที่ฟังนะก็ได้อนุญาตให้เรียวมานั้นเปิด หลังจากนั้นเรียวมาก็ได้ที่ที่ร้านเขาจะเปิดอะนะ แต่ดูสภาพของที่แล้วดูค่อนข้างที่จะโทรมเลยทีเดียวแหละ ก็คือโทรมเลยแหละ หลังจากนั้นเรียวมาเนี่ยก็ได้ทำการตกแต่งใหม่นะครับ ซึ่งก็ได้มีพวกทหารจามินแล้วก็พวกนักผจญภัยมาช่วยด้วย จึงทำให้ทุกคนนั้นช่วยกันทำแล้วก็ได้เสร็จในไม่กี่วันนะครับเสร็จแล้วเรียวมาเนี่ยก็ได้ไปที่โบสถ์ครับเพื่อจะไปใช้เวทหาพระเจ้าครับ ซึ่งเรียวมานั้นก็ได้ไปเจอพระเจ้าครับ แต่ได้เจอแค่คนเดียว ส่วนอีกสองคนนั้นไปเที่ยวที่โลกเก่าของเรียวมา จึงทำให้เรียวมานั้นได้คุยกับพระเจ้าได้ไม่นาน แล้วก็ได้ตัดไปในวันถัดไปนะครับ ซึ่งเรียวมานั้นก็ได้ชวนทุกคนนั้นมาจัดงานปาร์ตี้เพื่อฉลองเปิดร้านใหม่นะครับ แต่ก่อนที่ปาร์ตี้จะเริ่มนั้นเซอร์เกย์ก็ได้หาพนักงานมาให้กับเรียวมะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแฝดคู่นี้จะมาเป็นพนักงานให้กับเรียวมะ เรียวมะนั้นก็ได้สอนวิธีการทำงานของสลามแต่ละตัวให้ทั้งแฝดนั้นให้เข้าใจนะครับ เพื่อจะได้ทำงานแบบถูกต้องนะครับ แล้วได้ถึงเวลาปาร์ตี้นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้มางานปาร์ตี้ของเรียวมะละครับ แล้วทุกคนก็ได้ปาร์ตี้อย่างสนุกสนานจนถึงเย็น ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้ตัดไปในวันถัดไปนะครับ ก็จะเป็นวันแรกที่เรียวมะนั้นจะเปิดร้าน เรียวมะก็ได้กลุ้มใจใหญ่เลยนะครับว่าจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการบ้างหรือเปล่า ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่มีหรอกครับเรียวมาเลยเนี่ยได้ออกไปข้างนอกครับเพื่อจะไปโฆษณาร้านของเขา แต่ก็ได้ไปเจอกับพวกเขานักผจญภัยเข้าละครับ นักผจญภัยได้ติดใบร้านของเรียวมาไว้ให้ เพื่อจะเป็นการโปรโมทให้กับเรียวมา เรียวมาเลยรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก เสร็จแล้วเรียวมาก็ได้เผลอไปรับ quest เข้าละครับ เรียวมาเลยต้องไปหาเก็บสมุนไพร หลังจากนั้นเรียวมะเนี่ยก็ได้ทำเสร็จแล้วครับก็ได้กลับมาที่ร้านของเขาแล้วครับซึ่งก็ได้เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากเลยเสร็จแล้วเรียวมะกับแฟนเนี่ยก็ได้ช่วยกันทำงานครับจนเสร็จเรียวมะนั้นก็ได้คิดแล้วครับว่าควรต้องหาพนักงานเพิ่มเพราะว่าจะได้ช่วยๆกันทำและภาพก็ได้ตัดไปที่เรียวมะนะครับเรียวมะได้ไปหาป้าเพื่อที่จะให้ป้านั้นช่วยหาคนมาเป็นพนักงานให้กับเรียวมะหน่อยป้าได้ตอบตกลงไปแล้วครับว่าจะหาให้ซึ่งป้าแกเนี่ยก็ได้หามาให้กับเรียวมะนั้นจำนวนเยอะเลยแหละแต่พอพวกนั้นรู้ว่าหัวหน้านั้นจะเป็นเด็กก็แห่กันกลับหมดเลยนะแต่ก็ยังเหลือสองพ่อลูกคู่หนึ่งอยู่ซึ่งสองลูกพ่อลูกคนนี้ก็ได้บอกกับเรียวมะแล้วครับว่าเขาน่าจะเข้าทำงานกับเรียวมะแต่เขาก็ได้บอกกับเรียวมะแล้วครับว่าเรียวมะนั้นจะรับไหมเพราะว่าขาของเขาน่ะกระดูกร้าวอยู่เรียวมะก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าไม่มีปัญหาหรอกหลังจากนั้นทั้งสามก็ได้คุยไปได้สักพักแล้วครับเรียวมะก็ได้เห็นสังเกตว่าสองพ่อลูกนี้ต้องจะเป็นนักฆ่าแน่ๆเลยเพราะว่าเรียวมะนั้นได้สังเกตเห็นอาวุธของของพ่อลูกนี้สองพ่อลูกก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าแค่เคยน่ะจึงทำให้สองพ่อลูกนี้รู้เลยนะครับว่าไอเด็กคนนี้น่ะมันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเรียวมะได้พาสองพ่อลูกนี้นะไปแนะนำให้กับพี่น้องฝาแฝดให้ได้รู้จักแล้วเรียวมานั้นก็ได้บอกวิธีทำงานของสลามเหมือนเคยหลังจากนั้นเรียวมาเนี่ยก็ได้บอกกับพ่อที่ขาเจ็บไปแล้วครับว่าจะรักษาให้และหลังจากนั้นเรียวมาก็ได้สั่งสลามนะให้รักษาขาของพ่อที่เจ็บอยู่แม่งไม่ถึงสองวินาทีก็ได้รักษาขานั้นหายเป็นปกติคือแม่งก็ โอ พี เกินมาดูในร้านของเรียวมานะครับรู้สึกว่าลูกค้านั้นจะเยอะขึ้นมากเรื่อยๆจึงทำให้เรียวมานั้นต้องไปหาพนักงานเพิ่มอีกครับซึ่งคราวนี้เรียวมาก็ได้หาเพิ่มมาอีกได้สี่คนนะครับซึ่งคนท้ายสุดนั้นก็จะมาเป็นแม่ครัวนะทำอาหารให้กับเหล่าพนักงานตอนพักเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยก็ได้เข้าไปทำงานกันละครับแล้วก็ได้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะครับร้านเรียวมานั้นก็ถือว่าไปได้ด้วยดีเลยหลังจากนั้นเรียวมาเนี่ยก็ได้ไปฝึกสลามให้หัดต่อสู้นะครับซึ่งพอฝึกไปฝึกมาเนี่ยก็ได้ไปเห็นเข้ากับครับว่ามันมีสลามที่กินเหล็กไปจึงทำให้เกิดเป็น iron slime จึงทำให้เรียวมารู้นะครับว่า metal slime กับ iron slime นั้นกินของคนละอย่างกันเสร็จแล้วเรียวมาก็ได้ไปที่กิ้วผจญภัยครับเรียวมาก็ได้ยินนะครับว่ามีคนที่ท่าเรือแห่งหนึ่งได้จับสลามที่หายากมาแต่จะเอาไปขายก็กลับขายไม่ได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่มองนั้นสลามนั้นไร้ค่าแต่เรียวมาที่รักในสลามเป็นอย่างมากก็อยากจะรู้ครับว่าสลามที่เขานั้นหมายถึงเป็นสลามอะไรกันเรียวมาก็ได้ไปที่ท่าเรือแห่งนั้นนะครับซึ่งก็ได้เจอสลามที่เรียวมานั้นไม่เคยเจอซึ่งเป็นสลามเลือดนะครับเรียวมาที่ถูกใจสลามตัวนี้ก็ได้ซื้อต่อมานะครับแล้วเรียวมาก็ได้ทำพันธสัญญาฝึกมอนกับสลามเลือดนะครับแล้วก็ได้ลองใช้สลามเลือดตัวนั้นดูซึ่งก็ได้ทำให้รู้เลยครับว่าสลามเลือดนั้นจะเข้าไปกินหรือดูดเลือดสิ่งมีชีวิตข้างในพระเจ้าที่นั่งดูเรียวมาอยู่ก็ได้เอ่ยปากชมเรียวมาละครับว่าเป็นเทพแห่งสลามจริงๆและพระเจ้าก็ได้คิดอีกนะครับว่าเผลอๆเนี่ยเรียวมาเนี่ยอาจจะเป็นคนปั้นริมูรุขึ้นมาก็ได้หยอกๆเสร็จแล้วเอเลียเนี่ยก็ได้ชวนเรียวมานั้นไปฝึกเวทฝึกอสูรรับใช้ซึ่งเอลิเซ่ก็เป็นคนสอนนะครับคืออยากจะบอกนะว่าดีกรีของแม่เอลิเซ่นั้นโหดชิบหายเอลิเซ่ได้สั่งให้เรียวมากับเอเลียนั้นลองทำพันธสัญญากับนกตัวนี้ดูซึ่งเรียวมากับเอเลียก็ทำได้ละครับแต่เอลิเซ่ก็ได้บอกกับเรียวมาละครับว่าคราวนี้ให้ลองเชื่อมจิตกับนกดู ซึ่งเรียวมาก็ได้ทำไปทำมาครับมันก็ได้ใช้เวลาไปนานอยู่นะจนกว่าเรียวมานั้นจะทำได้เสร็จแล้วเอลิเซ่ก็ได้เรียกโลกซึ่งก็เป็นเฟนเรียขนาดเล็กมอนในตำนานซึ่งมันก็สามารถใช้เวทน้ำแข็งได้ด้วยและเอลิเซ่ก็ยังมีมอนหมาป่าที่ทำพันธสัญญาเรียบร้อยแล้วอีกร้อยกว่าตัวแต่พ่อลายหาก็ยังมีมอนรับใช้เป็นมังกรอีกด้วยสมแล้วที่ตระกูลนี้ได้รับพรมาจากพระเจ้าจริงๆจึงทำให้เรียวมานั้นตกใจใหญ่เลยนะครับหลังจากนั้นเรียวมากับพวกจามินก็ได้ไปที่ที่แห่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปจับริเวอร์เบิร์ดกับกบเกลซึ่งริเวอร์เบิร์ดเนี่ยก็จะเป็นนกที่ค่อนข้างหายากครับจะออกมาในแต่ละฤดูส่วนกบเกลนั้นหนังของมันสามารถทำเป็นยาสมุนไพรหรือชุดเกราะได้และสามารถนำไปขายได้ด้วยหลังจากนั้นเรียวมากับพวกจามินเนี่ยก็ได้ไปถึงที่นู่นนะครับซึ่งเงื่อนไขในการมัดใจนกเนี่ยก็ต้องเล่นดนตรีให้นกฟังและให้นกชอบซึ่งพอไปถึงที่นั่นนะครับก็ได้มีคนกำลังเป่าขลุ่ยให้นกฟังอยู่นะครับแต่พอเป่าได้ไม่นานนกก็ไม่ได้ชอบครับจึงทำให้ไอ้คนนั้นนั้นโมโหก็ได้ชักดาบที่เข้าไปโจมตีนกแต่นกก็ได้โจมตีกลับมาละครับจึงทำให้เรียวมานั้นต้องไปช่วยคนนั้นเลยแหละเสร็จแล้วนกมันก็ได้โมโหใหญ่เลยนะครับจึงได้ปล่อยเสียงดังกังวานออกมาจึงทำให้ทุกคนนั้นถึงกับต้องปิดหูแต่ก็ได้มีเรียวมาครับที่ไม่ได้ยินอะไรเลยก็เพราะว่าเรียวมานั้นมีพลังต้านทานเสร็จแล้วเรียวมาเนี่ยก็ได้ใช้เวทใส่พวกนกนะครับจึงทำให้พวกนกนั้นบินหนีไปและหลังจากนั้นเรียวมากับพวกจามินก็ได้นั่งรอจนถึงเย็นนะครับเพื่อที่จะให้นกนั้นบินกลับมาเอเลียก็ได้บอกกับเรียวมาแล้วครับว่าพรุ่งนี้เราต้องจากกันจริงๆงั้นหรอเพราะว่าเอเลียนั้นจะต้องไปเรียนต่อแต่พอคุยไปได้ไม่นานริเวอร์เบิร์ดก็ได้บินกลับมาที่เดิมแหละครับเอเลียก็ได้ใช้โอกาสนี้เล่นไวโอลินให้นกฟังซึ่งเอเลียก็ได้โชว์ skill ไวโอลินของเขาไปแล้วครับโดเรมีฟาซอนซึ่งเสียงไวโอลินที่เอเลียนั้นเล่นก็ช่างไพเราะซะเหลือเกินและจิตใจอันสง่าของเขาก็ได้ทำให้มัดใจริเวอร์เบิร์ดได้ละครับเสร็จแล้วเอเลียเนี่ยก็ได้ทำเวทพันธสัญญาฝึกมอนกับริเวอร์เบิร์ดละครับจึงทำให้ริเวอร์เบิร์ดนั้นเชื่องได้เสร็จแล้วเรือม้าของเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับได้โชว์ skill กีตาร์ของเขาโดเรมีฟาซอนอะไรของกูไว้ชิบหายซึ่งเรือม้าก็ได้เล่นกีตาร์ให้กับนกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ได้ทำให้มัดใจนกได้เหมือนกันละครับเสร็จแล้วเรือม้าก็ได้ทำพันธสัญญานะแล้วทุกคนก็ได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองแล้วก็เป็นปาร์ตี้ก่อนจากลากันด้วยแล้วเรือม้ากับเอเลียก็ได้อยู่ในห้องสองต่อสองกันละครับซึ่งทั้งสองก็ได้เสียใจทั้งคู่ละครับก็เพราะว่าพวกเขาน่าจะต้องจากกันเอเลียก็ได้ให้ของที่ระลึกไปละครับนั่นก็คือสร้อยคอแล้วก็ได้ถึงวันรุ่งขึ้นนะครับก็เป็นวันที่เรียวมะกับพวกตระกูลจามินนั้นจะต้องจากกันแล้วซึ่งเรียวมะกับทุกคนก็ได้กล่าวลากันนะครับเอเลียก่อนที่เธอนั้นจะไปก็ได้บอกกับเรียวมะละครับว่าอย่าลืมสัญญากันนะในอีกสามปีข้างหน้าเราจะต้องมาเจอกันให้ได้เสร็จแล้วทุกคนก็ได้กล่าวลาทั้งน้ำตาละครับก็แหมอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่มาตั้งแต่ อี พี หนึ่งด้วยกันนี่นา แล้วเรื่องนี้ก็ได้จบลงนะครับซึ่งก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะผมแนะนำให้เพื่อนๆไปดูอนิเมะด้วยนะครับเพื่อได้อรรถรสและก็รายละเอียดที่ดีกว่านี้ซึ่งก็อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะที่ Netflix นะครับบ๊ายบาย